Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์
กลับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าในช่วงเรื่องดีๆอยากคุยนะคะ แน่นอนค่ะยังคงพูดคุยกันต่อค่ะ กับครูหนืดผู้ก่อตั้งมูลนิธิหุ่นสายเสมาค่ะ ครูหนืดเนี่ยไปค้นพบเสน่ห์ของหุ่นสายได้อย่างไร และก็เพราะอะไรคะที่จะนำมาให้คนไทยเนี่ยได้รู้จัก
ย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับมีน้องๆชื่อกลุ่มแกะดำเนี่ยเขาก็แกะดำๆเนี่ยเขาก็ลองทำหุ่นขึ้นมา
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมในประเทศไทยมันถึงไม่มีนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมาลองศึกษาดูว่าแล้วถ้าเกิดเราจะสร้างหุ่นเนี่ยที่เป็นหุ่นไทยขึ้นมาเนี่ยหุ่นสายแบบไทยขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะมีรากจากไหน แล้วเราจะสื่อสารอะไร
อ๋อ
ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เราทำเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็คือว่าเราเอามาทำเรื่องพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ค่ะคุณหนืดเองเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์ละครเวทีอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเขียนบทกำกับเวทีหรือว่าเป็นในเรื่องของการฝึกสอนบรรดานักแสดงต่างๆถ้าเปรียบเทียบกันกับศาสตร์ศิลปะการละครอย่างหุ่นสายแตกต่างจากศาสตร์อื่นๆที่ตัวครูเคยทำมายังไงคะ
คล้ายกันฮะหุ่นก็คือคนตัวเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเราสอนการแสดงเราก็จะบอกว่าให้เริ่มต้นจากการใช้สายตาสื่อสารก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็คือสื่อสารด้วยการพูดแน่นอนหุ่นไม่มีปากแต่หุ่นมีมือมีไม้มีภาษาเขาเรียกว่าภาษาท่าทางจากนั้นก็คือว่าในเรื่องของการบอกเล่าอันนี้หัวใจ
ใช่
ค่ะ
สำคัญ
ค่ะ
คนที่อยู่ด้านสายการละครเนี่ยมักจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการสร้างเรื่องราว
อืม
นะครับอย่างเรื่องราวที่เราหยิบจับมาก็ต้องเป็นเรื่องราวที่สามารถจะสื่อสารได้กับคนทั่วไป
คือคนเข้าถึงง่าย
ค่ะ
เข้าถึงง่ายนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีข้อคิดดีๆด้วย
ผู้อื่นนะคะมีการนำความรู้เรื่องของการพากย์การร้องมาประยุกต์ใช้กับหุ่นสายเสมาได้อย่างไรบ้างคะ
คือพวกหุ่นสายเนี่ยเขาจะไม่ใช่หุ่นรำเนาะ
ค่ะใช
เพราะฉะนั้น่คือถ้าอย่างในต่างประเทศเองในยุโรปเองเนี่ยเขาก็จะเป็นหุ่นที่บางทีร้องโอเปร่าต่างๆ
โอ้โ
อืมอืม
ถ้าเป็นอย่างทางพม่าทางเอเชียเราก็เห็นว่าเขาจะมีการระบำ
ห ค่ะ
แล้วก็มีการเหมือนกับขับร้องไปด้วยเพราะฉะนั้นพอเราเอามาใช้เนี่ยเราก็ใช้เรื่องการขับร้องเข้ามาเหมือนกัน
ค่ะ
อ
แต่ในเรื่องการ
ืม
อ๋อ
ขับร้องที่เป็นแบบร่วมสมัย
ค่ะ
คือมีความนุ่มนวลในการร้องแล้วก็ทำให้หุ่นเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวลไปด้วย
ค่ะ อุ๊ยยากเนอะอย่างนี้ ยากเหมือนกันเนาะ ค่ะแล้วคนที่จะต้องเชิดหุ่นเนี่ยจะมีต้องมีคุณสมบัติอย่างไรอย่างเราสองคนเนี่ยทำได้ไหม
จริงๆทุกคนทำได้
<laughs> จริงเหรอคะ
อืมจริงเหรอคะ
เพราะว่าเรื่องของหุ่นเนี่ยเมื่อเราให้ใครเชิดก็ตามแต่เนี่ยบุคลิกของคนเชิดเนี่ยมันจะถูกถ่ายไปที่หุ่นบางทีเราจะบอกได้เลยนะว่า
ค่ะ
คนนี้นิสัยเป็นยังไงพอดูจากหุ่นเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหรอคะ
มันจะออกมาเลยคือบุคลิกมันจะ
ค่ะ
เออ
ออกมา
นอกจากในเรื่องของการถ่ายทอดศิลปะการละครลงไปในหุ่นแล้ว เรื่องหนึ่งที่ถือว่าน่ารักมากๆคือครูหนืดมีการเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้มาเรียนรู้หุ่นสายด้วยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็คือเรามีโครงการหนึ่งที่เป็นลักษณะของการไปสอนให้กับเด็กๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่จริงแล้วมันเริ่มต้นจากการไปสอนข้างนอกก่อน
ค่ะ
เราไปสอนให้กับโรงเรียนซึ่งเราเลือกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กทำไมถึงเลือกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าศิลปะเนี่ยจะอยู่เนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนับสนุนสนใจ
อ๋อ
ค่ะ
อย่างโรงเรียนขนาดเล็กจะมีนักเรียนมีคุณครูมีผอ.มีครูใหญ่มีชุมชนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวพันกันหมด
อืม ค่ะ อืม
นะครับอย่างเราไปเริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรสงครามก็ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นคณะละครที่เล่นเป็นอาชีพแล้ว
โอ้เก่ง
ค่ะ
ถาวรแล้ว
จังเลยอะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกหลายโรงเรียนที่เราไปสอนอยู่ทั่วประเทศ
อ๋อ
ค่ะ
เลยนะครับทางภาคอีสานก็มี
อืม ค่ะ
หลายๆแห่งเลย
ทั่วประเทศ
ที่ไปสอนสอนฟรีหรือเปล่าคะ
สอนฟรีครับ
อ๋อแล้วก็ถ่ายทอดศิลปะทั้งหมดให้กับน้องๆเลย
โอ้โฮ อ
ใช่ฮะเราจะสอนครบหมืดเลยตั้งแต่การเชิดการทำการเขียนบท
ม อืม
การที่จะสืบทอดศิลปะนี้สามารถไปได้ตั้งหลายที่นะคะทำไมถึงเลือกเป็นโรงเรียนคะครู
ถึงเลือกถึงเด็กอะคะ
คือเราต้องมองว่าหัวใจสำคัญเนี่ยศิลปะเนี่ยจะอยู่ต่อไปได้ในอนาคตเนี่ยเราต้องให้เด็กก่อนเมื่อเราทำงานกับเด็กเนี่ยเราจะดูแลเราใช้คำว่าดูแลกันไปทั้งชีวิตเราใช้คำนั้นนะเวลาเราสอนนะคือหมายถึงว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปกติเวลามีโครงการทั่วไปบางทีเขาจะไปสอนเสร็จจบแต่เราจะมีการดูแลมีการติดต่อมีการต่อยอดมีการพัฒนาเขาตลอดไป
ค่ะ ไปต่อยอด นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณหนืดคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะได้สัมผัสกับการแสดงจากคนไทยทั่วโลกด้วยเหรอคะ
ครับผมก็คือทางมูลนิธินะครับได้มีโอกาสครับขอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในการนำเอาเทศกาลหุ่นโลกมาจัดในประเทศไทย
ค่ะ อืม
โอ้โ
นะครับและนี่ก็
ค่ะ
ฮ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่จัดในประเทศไทยและต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วด้วย
อืม ค่ะ
โอ้โฮ
และทางมูลนิธิของครูนี่นะคะได้มีการเตรียมการแสดงอะไรไว้อวดสายตาคนไทยทั้งประเทศคะ
ครับ แน่นอนเราก็ต้องเอาเจ้าเงาะนี่แหละนะครับเพราะ
น
ค่ะเออ
ว่า มีหีลายประเทศตอนนี้60กว่าประเทศทั่วโลกที่เพิ่งเดินทางมาร่วมเทศกาลหุ่น
่ ค่ะ
อันนี้เขาก็รอดูเหมือนกันว่าเขา
ค่ะ
รอ
อยากจะดู
อืม
ดูเงาะนี่แหละ
ใช
เขาอยาก
คือ
่
มาดู
ข้างๆน้องยุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เลยค่ะเจ้าเงาะนะคะ
พระเอกของเรานะคะ
เพลงของเรา
มีรจนาหรือยังคะเดี๋ยวจะเป็นรจนาคู่ด้วยอยากให้ครูนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ
<laughs>
ครับก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าการที่เราทำงานเรื่องของเทศกาลหุ่นโลกขึ้นมาเนี่ยจุดประสงค์สำคัญคือเราอยากให้คนไทยเนี่ยได้รู้จักหุ่นได้รักหุ่น
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ่นสายทุกชนิดเลยที่มีอยู่ที่สำคัญคือไม่ใช่มีเฉพาะต่างประเทศที่มีถึง80ประเทศนะครับมีของคนไทยด้วยอีก60คณะทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จักว่าหุ่นไทยของเรานั้นมีเยอะแค่ไหนแล้วก็หลากหลายแค่ไหน
อืม อืม
คุณผู้ชมคะผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆยุ้ยกับพี่เอมม่านี้นะคะเป็นผู้ชายที่ชุบชีวิตศิลปะของหุ่นสายให้กลับขึ้นมาโลดแล่นมีชีวิตนะคะในสายตาของคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะเขายังถ่ายทอดศิลปะศาสตร์แขนงนี้ที่เขารักให้กับน้องๆเยาวชนนั้นได้เป็นผู้สืบทอดเพื่อให้ศิลปะวัฒนธรรมนี้คงอยู่สืบไปค่ะวันนี้ถือว่าอิ่มใจมากๆค่ะได้มานั่งพูดคุยกับครูหนืดใน Morning Story เรื่องดียามเช้าวันนี้ขอบคุณที่มาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณค่
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบ
ะ
สวัสดีครับ
คุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปนะคะคุณผู้ชมยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมกันอยู่นะคะพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ สุดยอดนะครู
อืมค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกอิ่ม
เนาะ
อุปนิสัยของอัลปาก้าก็เป็นสัตว์แบบน่ารักเป็นสัตว์สุภาพใจดี
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า